สวัสดีครับ เรามาต่อกันข้อที่ 10 เลยนะครับ เขาบอกว่าธาตุ A อยู่คาบที่ 3 มีพลังงาน ionization ดังนี้นะครับ ถามว่าข้อใดคือสูตรประกอบซัลไฟด์ของ A นะครับ คราวนี้เรามาดูกันก่อน ionization คืออะไรนะครับ ionization energy เนี่ยคือพลังงานอย่างน้อยที่สุดที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอมหรือไอออนนั้นในสภาวะแก๊สนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเรามี X อยู่ในสภาวะแก๊สถูกไหมฮะ มันคือพลังงานอย่างน้อยที่สุดที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอม ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนต้องหลุดออกจากอะตอม แสดงว่าเราต้องใส่พลังงานเข้าไปให้อะตอม ถูกไหมฮะ เพราะว่าแล้วถ้าอะตอมอยู่เฉยๆเนี่ยอิเล็กตรอนมันก็อยู่ของมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นถูกไหมฮะ ถ้าเราไม่ได้ไปรบกวนใดๆก็ตาม แต่ถ้าเราให้พลังงานเข้าไปในอะตอมเนี่ย อะตอมได้รับพลังงาน เมื่ออะตอมมีพลังงานสูงขึ้น อิเล็กตรอนในอะตอมก็มีพลังงานสูงขึ้นตาม เมื่ออิเล็กตรอนในอะตอมมีพลังงานสูงขึ้นเนี่ย ก็จะเกิดการเขาเรียกว่าการกระตุ้นถูกไหมครับ เพราะว่าพลังงานเดิมปกติแล้วมันมีพลังงานสูง มันต้องการคายพลังงานออก มันก็ต้องเกิดการกระตุ้นออกไป ถ้าพลังงานสูงมาก ให้ไปสูงมาก กระตุ้นเยอะมาก กระตุ้นเยอะมาก จนมันหลุดออกไปจากอะตอมเลย อันนี้คือลักษณะของ ionization energy นะครับ เนาะ ดังนั้นเมื่ออิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอมถูกไหมฮะ เดิมถ้าทุกตัวในโลกเป็นกลางแสดงว่าบวกลบเท่ากัน สมมุติมีบวก 3 ก็ต้องมีลบ 3 ประจุบวกนี่คือโปรตอนถูกไหมโปรตอนเปลี่ยนไม่ได้เพราะโปรตอนอยู่ในนิวเคลียสยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงนิวเคลียร์นะครับมีความหนาแน่นมากไม่มีทางเปลี่ยนได้ ดังนั้นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยคืออิเล็กตรอนเกิดการรับหรือว่าเกิดการจ่ายออกไปได้ แต่ IE คือพลังงานที่ใส่เข้าไปทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมันอิเล็กตรอนหายไปเลยประจุบวกเด่นขึ้นมาทันทีถูกไหมฮะเพราะเดิมมันหักล้างกันหักล้างหักล้างหักล้างเป็นกลาง แต่เมื่อเราให้พลังงานเข้าไปมากๆ จนอิเล็กตรอนตอนนี้โอ้อยู่ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวแล้วหลุดออกไปเลยนะครับหลุดออกไปปุ๊บความเป็นบวกเด่นขึ้นมาทันที เพราะว่าอันนี้หักล้างหักล้างเอ้าเหลือบวกหนึ่งเด่นขึ้นมาถูกไหมเพราะฉะนั้น ionization energy คือพลังงานที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอมหรือไอออน เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นบวกมากขึ้นในที่นี้ มันจึงได้เป็น X ที่เป็นไอออนบวกในสภาวะแก๊สเช่นเดียวกัน และหลุดออกมา 1 อิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งปฏิกิริยาเคมีต้องเขียนสถานะของสาร อ้าวจารย์ แล้วทำไมอิเล็กตรอนไม่เขียนสถานะล่ะ เพราะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นได้ทั้งอนุภาคและคลื่นนะครับเนาะถ้าสมมุติเราเรียนแบบจำลองอะตอมของคนสุดท้ายมาแล้วเนี่ยเป็นกลุ่มหมอกใช่ไหมก็มีชโรดิงเงอร์นู่นนั่นนี่นะฮะก็คือว่าอิเล็กตรอนมันมีคุณสมบัติเป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาคนะครับมันก็เลยไม่ได้มีสถานะอะไรในตอนนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับดังนั้น ionization คือลักษณะแบบนี้ ถ้าสมมติอาจารย์มี หรือว่า P นะครับมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางถูกไหมฮะและมี อิเล็กตรอนนะครับเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสในที่นี้ขอวาดตามแบบจำลองอะตอมของ บอร์นิดนึงนะครับเพราะว่า มันอาจจะดูได้ง่ายกว่านะครับเนาะชึบ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับชั้น 1 ไปชั้น 2 ห่างมากเห็นไหมฮะอันนี้นิวเคลียสเนาะในนิวเคลียสนี้ประกอบไปด้วยโปรตอนและนิวตรอนถูกไหมยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงนิวเคลียร์ชั้นรอบๆนี้เป็นชั้นของอิเล็กตรอนนะครับนะ คราวนี้สมมุติว่าชั้นนอกเนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่1อิเล็กตรอนถูกไหมฮะชั้นภายในมีเท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่ไม่เขียนก่อนเพราะว่าขี้เกียจนะฮะตอนนี้เราก็ดูแค่ชั้นภายนอกก่อนเพราะว่าอะไรเพราะเวลาอิเล็กตรอนจะหลุดเนี่ยมันจะต้องหลุดออกจากชั้นนอกสุดก่อนเสมอ ถามว่าเราให้พลังงานเข้าไปทำไมจารย์ทำไมเราไม่หลุดชั้นในนี้ไปเลยล่ะที่มันมีอยู่2อิเล็กตรอนชั้นในสุดตรงนี้เนี่ยทำไมไม่หลุดไปเลยก็เพราะว่าชั้นในมันใกล้นิวเคลียสไงเมื่อใกล้นิวเคลียสเนี่ยประจุบวกกับประจุลบดึงดูดกันดีมากถูกไหมฮะดังนั้นเวลามันจะหลุดออกเนี่ยมันจะหลุดออก เวลาที่มันห่างจากนิวเคลียสมากที่สุดเพราะอิเล็กตรอนเป็นประจุลบเมื่อห่างกับนิวเคลียสที่เป็นประจุบวกโอ้แรงดึงดูดมันช่างน้อยเหลือเกินมันก็จะหลุดง่ายกว่าและ ionization energy คือพลังงานที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากชั้นนอกเข้ามาชั้นในมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้ฟังทันไหมฮะ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็จะที่มันจะหลุดเนี่ยมันก็จะหลุดตัวนี้ออกไปถูกไหมฮะแล้วมันก็จะหลุดเข้าไปเข้าไปเข้าไปเรื่อยๆถูกไหมคราวนี้มันก็จะมีการข้ามระดับชั้นพลังงานและสมมุติว่านะครับสมมุติว่าชั้นที่1นะครับก็คือชั้นในสุดเนี่ยเราจะนับเป็นชั้นที่1นะอย่าสับสนนะเวลาดึงเนี่ยเราดึงชั้นนอกสุดเสมอ ถูกไหมฮะแต่อิเล็กตรอนชั้นที่1เนี่ยคือชั้นอยู่ที่ในสุดนะครับชั้นที่1เนี่ยมี2อิเล็กตรอนนะครับชั้นที่2ก็มี8อิเล็กตรอนนะครับ1 2 3 4 5 6 7ไว้เอาไว้ตรงไหนดี8นะครับ สมมติชั้นที่3มีอยู่2อิเล็กตรอน นะครับ ถ้าเราดึงนะครับ IE 1ไปตัวนี้แล้วนี่คือ IE ระดับที่1สมมติค่ามันเป็น x ถูกไหมฮะ IE ระดับที่2เนี่ยค่ามันก็ต้อง ใกล้เคียง x อยู่แล้ววะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดึงไป1เป็น x ดึงในชั้นเดียวกัน ก็น่าจะใกล้เคียงกันแต่พลังงานมันต้องมากขึ้นก็ต้องเป็นมากกว่า x และถูกไหมฮะแต่คราวนี้เมื่อดึงชั้นที่2ไปเสร็จแล้วเนี่ย IE ตัวที่3ก็คือจะดึงชั้นในแล้วดึงตัวไหนก่อนก็ได้ในชั้นในนะฮะสมมติเราดึงตัวนี้ออกก่อนฟึบ เกิดอะไรขึ้นเราจะเห็นว่าชั้นภายในนี้มันใกล้นิวเคลียสมากขึ้นเมื่อใกล้นิวเคลียสมากขึ้นจากเดิมชั้นภายนอกเนี่ยมันอยู่ห่างจากนิวเคลียสมากกว่าแต่คราวนี้เราขยับมายิ่งใกล้ปุ๊บค่า IE ลำดับที่3จะต้อง มากกว่า x มากๆ ถูกไหมฮะส่วน IE 4 IE 5 IE 6 IE 7ใน IE ในชั้นเดียวกันเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันมากๆแต่คราวนี้ถ้าสมมติมันข้ามไปในชั้นสีเขียวนี่อีกครั้งหนึ่งก็จะพุ่งกระฉูดเลยค่า IE เพราะยิ่งใกล้นิวเคลียสยิ่งต้องใช้พลังงานในการดึงมากแล้ว IE คือพลังงานที่ใช้ในการให้อิเล็กตรอนหลุดออกต้องมันยึดเหนี่ยวกันดีมากแล้วก็ต้องใช้พลังงานเยอะมากยิ่งใกล้นิวเคลียสยิ่งต้องใช้พลังงาน ถูกไหมฮะดังนั้นอันนี้คือลักษณะของ IE แล้ว IE บอกอะไรเราได้ล่ะ ประเด็นคือ มันดูที่ค่าพลังงาน แล้วเราจะเห็นว่าค่าพลังงานมันมีการกระโดดข้ามชั้นไปถูกไหมฮะ มันมีการเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในระหว่างการข้ามชั้น แสดงว่ามันบอกจำนวน valence อิเล็กตรอนได้ นะครับ เนาะบอก valence นะครับ อิเล็กตรอนได้ และ valence อิเล็กตรอนไว้ทำอะไรล่ะ valence อิเล็กตรอน มีลักษณะพิเศษคือบอกหมู่ได้นะครับ เช่น มีอิเล็กตรอนที่ชั้นนอกสุดเป็น 1 หรือว่ามี valence เป็น 1เนี่ยก็คือหมู่ 1 มี valence เป็น 2 ก็คือหมู่ 2 มี valence เป็น 3 ก็คือหมู่ 3A มี valence เป็น 4 ก็คือหมู่ 4A ถูกไหมฮะสมมติพี่เปิดตารางธาตุเอาอันไหนดีอันนี้แล้วกันนะครับชึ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 บ สมมติเราเปิดตารางธาตุเนี่ยมี valence เป็น 1 ก็หมู่ 1ไง เช่นลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียม ฟรานเซียม พวกนี้นะ valence เป็น 2A ก็หมู่ 2A ไงเบริลเลียม แมกนีเซียม แคลเซียม สตรอนเทียม แบเรียม เรเดียม นะครับ หรือว่าหมู่ 2 ก็ได้นะครับ valence เป็น 3 ก็หมู่ 3A ไงนะครับ โบรอน อลูมิเนียม แกลเลียม อินเดียม แทลเลียม นะครับ แต่ปัจจุบันเขาเรียกเป็นหมู่ 13 แล้วนะ มันจะมีระบบหมู่อยู่ 2 ระบบเนาะ ก็คือระบบ A กับ B นะครับ ในระบบตรงนี้เราจะเห็นว่าเราเรียกว่าเป็นระบบ ที่แยกระหว่างธาตุหมู่หลักกับธาตุตรงกลางเนี่ยนะฮะ เราจะเรียกเป็นระบบ A กับระบบ B เนาะ ซึ่งหมู่ที่มันเป็นหมู่หลักเนี่ยนะครับ ก็คือพวกนี้นี่แหละนะฮะ ที่เราเห็นคำว่า main group element เนี่ยนะครับ คือจะเป็นธาตุที่ลงท้ายด้วยหมู่ A เช่นหมู่ 1A 2A 3A 4A 5A 6A 7A 8A แต่บางที่เนี่ยนะฮะ หรือว่าบาง textbook หรือว่าบางหนังสือบางตำราเนี่ยเขาก็จะใช้ระบบหมู่1ถึง18 ก็คือนับไปเลยอันนี้หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 ไปเรื่อยๆจนถึงหมู่ 18 เพราะตรงกลางมี 10 ช่องพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นหมู่ 13 กับหมู่ 3A คือหมู่เดียวกัน หมู่ 14 กับหมู่ 4A คือหมู่เดียวกันนะครับ หมู่ 18 กับหมู่ 8A คือหมู่เดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่เราควรรู้เนาะ คราวนี้วกกลับมา เรารู้แล้วว่า valence บอกหมู่ valence เป็น 5 ก็อยู่หมู่ 15 หรือ 5A valence เป็น 6 ก็อยู่หมู่ 16 หรือ 6A นั่นเองนะครับ ดังนั้น valence บอกหมู่ นะครับ ซึ่งบอกหมู่หลักนะในที่นี้ บอกหมู่หลักนะครับ บอกหมู่ A เราวงเล็บไว้หน่อย เดี๋ยวจะเข้าใจว่า อ้าว transition ทำไมไม่บอกล่ะ หรือว่า D block ทำไมไม่บอก ไม่ได้บอกตรง transition หรือว่า D block นะครับเนาะ เพราะว่าตรงนั้นเราจะต้องใช้การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ subshell เข้ามาช่วย ใช่ไหม ดังนั้น valence อิเล็กตรอนโดยทั่วไปบอกหมู่ของพวกหมู่หลักนะครับ แล้วก็มาดูเลย นะครับ เราเห็นปุ๊บ บางคนจารย์ IE 1 IE 2เนี่ยห่างกันมากเลย จริงๆไม่ห่างขนาดนั้น การจะดูห่างไม่ห่างเนี่ยให้ดูเป็นจำนวนเท่า อย่าดูเป็นการเอามาบวกลบกัน เราให้ดูจำนวนเท่าเลยนะฮะ อันนี้กับอันนี้ โอ้ ห่างกันแค่ 3 เท่าเอง แสดงว่าน่าจะเป็นอิเล็กตรอนอยู่ในชั้นเดียวกันอยู่ ถูกไหม แล้วนี้กับอันนี้ โอ้ย ห่างกันไม่ถึง 2 เท่า ห่างกันนิดนึงอ่ะ สมมติ 1.x ละกัน ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ โอ้ เป็นไงเอ่ย ลักษณะมันดูเป็น 5 เท่าไปแล้ว มันมีการที่มันก้าวกระโดดไปแล้ว สังเกตไหมฮะ 1 เท่ากว่าๆ 3 เท่าเนี่ยมันยังถือว่าไม่เยอะมาก แต่เพิ่มไป 5 เท่า อันนี้เยอะเลย ถูกไหมฮะ ถามว่า 5 เท่ามันเยอะตรงไหนล่ะ นึกง่ายๆ สมมุติเราน้ำหนัก 60 กิโลกรัมนะครับ 5 เท่าของ 60 คืออะไร เราหนัก 5 เท่าจากเดิมเรากลายเป็นหนัก 300 นะ อันนี้คนละเรื่องเลยนะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นจำนวนเท่าเยอะเนี่ยมันเราเห็นแล้วว่า 5 เท่าเนี่ยมันเริ่มห่างกันมากแล้ว แสดงว่ามันเริ่มมีการข้ามระดับชั้นพลังงานที่ชั้นนี้ เพราะมันจะต้องดึงจากชั้นนอกก่อนเข้าไปชั้นใน ถูกไหมฮะ อันนี้ผมวาดเวเลนซ์เป็น 2 เนาะ แต่ในโจทย์ข้อนี้เวเลนซ์เป็น 3 นะครับ คุณอย่าเอามาสับสนกันนะอ่ะดังนั้นแสดงว่าเรารู้เลยว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนของธาตุ A นี้คือ 3 นะครับ แสดงว่าอยู่หมู่ 3A หรือว่าหมู่ 13 นั่นเองนะครับ ผมหลังๆผมอาจจะพูดเป็นหมู่ 13 เนาะ เพราะฉะนั้น อาจจะทำปรับนิดนึง ไม่รู้ที่โรงเรียนอาจจะสอนเป็นหมู่ 1A 2A 3A อยู่หรือเปล่า แต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างฮีเลียมนีออนอาร์กอนเราไม่เรียกว่าหมู่ 8 โดยตรงๆ แล้วเนาะเราจะเรียกเป็นหมู่ 18 แทนอะไรแบบเนี้ยนะฮะ หรือว่า 8A ก็ควรจะเน้นย้ำให้เฉพาะนะครับเนาะ คราวนี้เรามาดูกัน โจทย์ถามว่าข้อใดคือสาร สูตรของสารประกอบซัลไฟด์ของ A ถูกไหมฮะซึ่งสารประกอบซัลไฟด์ของ A คืออะไร เราต้องดูคำว่าซัลไฟด์ก่อน ซัลไฟด์คืออะไรนะฮะ ซัลไฟด์คือ คล้ายๆกับธาตุที่ชื่อว่าซัลเฟอร์ ถูกไหมฮะ การลงท้ายด้วย IDE อันนี้เป็นความรู้เลยนะครับ การลงท้ายด้วย IDE เนี่ยเป็นลักษณะการบอกถึงการเป็น ไอออนลบ นะครับ จะลบเท่าไหร่ก็ช่าง ลงท้ายด้วย IED หมดนะครับ หรือ นะครับ เป็น เราเรียกว่าอะตอม ที่ มีความ เป็นลบสูง คือมันยังไม่ทันเป็นไอออนลบอะแต่มันมีความเป็นลบ ตรงนี้ฟังทันไหมฮะ การเป็นไอออนลบคือมันเป็นลบเลย แต่มันมีความเป็นลบเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นไอออน คนละอย่างกันนะ แยกให้ดีนะครับ ดังนั้น ลงท้ายด้วย IDE เนี่ยเป็นการบอกว่าเป็นไอออนลบ หรืออะตอมที่มีความเป็นลบสูง ซึ่งคราวนี้ซัลไฟด์เนี่ยถ้าสมมุติมันเป็นไอออนลบ ถูกไหมมันมาจากซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์อยู่หมู่อะไรเอ่ย ซัลเฟอร์อยู่หมู่ 6 ถูกไหมฮะ ซัลเฟอร์มีเลขอะตอมเป็น 16 เนาะผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับ จัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น อันนี้ขอเป็นแบบ shell แล้วกันนะครับ ก็คือ 2 8 6 ถามว่าทำยังไงดีถึงจะให้ครบ 8 ก็ต้องรับมาอีก 2 อิเล็กตรอน ถูกไหมฮะ ถามว่าทำไมต้องครบ 8 เพราะว่าเวลามันจะเกิดปฏิกิริยาใดๆก็ตาม มันต้องเกิดให้ตัวเองมีความเสถียร ซึ่งสารที่เสถียรที่สุดในตารางธาตุคือสารที่เป็นธาตุหมู่ 8 หรือว่าหมู่ 18 นั่นเองนะครับ เนาะ นั้นเมื่อเป็นธาตุหมู่ 18 เวเลนซ์เป็น 8 หมดเนี่ย เราก็ต้อง เวลาจะเกิดปฏิกิริยาก็ต้อง ทำให้เวเลนซ์เป็น 8 คุณจะรับคุณจะจ่ายอิเล็กตรอนก็ได้ คุณก็เลือกเอาว่าวิธีไหนง่ายกว่ากัน อย่างเช่นนี้มันก็มี 2 ทาง ไม่คุณจ่ายไป 6 ก็รับมา 2 รับมา 2 ง่ายกว่าตั้งเยอะ ถูกไหมฮะ รับมา 2 อิเล็กตรอนกลายเป็น 8 เพราะฉะนั้นเดิมธาตุทุกตัวในโลกเป็นกลาง รับมาอีก 2 ประจุ 2 ลบเด่นขึ้นมาทันที ดังนั้นซัลไฟด์คือ S2 ลบ ตรงนี้ฟังทันไหมครับ เนาะเมื่อซัลไฟด์คือ S 2ลบเนี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าเรารู้แล้วว่า A อยู่หมู่3นะครับคาบที่ 3 เพราะฉะนั้น A เนี่ยมีเลขอะตอมเป็น 13 แน่นอน เพราะจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น 283 อันนี้ ผม จำได้นะฮะแต่คุณก็จัดเรียงอิเล็กตรอนเอาได้เนาะเพราะว่าเรารู้ว่า 283 เนี่ยนะครับ283 อันนี้คือหมู่ 3 คาบ 3 ถูกไหมจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนรวมกันก็เป็น 13 พอดี มันคืออลูมิเนียมถูกไหมนั้นลักษณะของ A ที่อยู่หมู่ 3 เมื่อมันเป็นไอออนเนี่ยมันก็จะต้องเป็นไอออนบวกหรือลบเอ่ย มันก็จะต้องเป็นไอออนบวกถูกไหมฮะเมื่อมันเป็นไอออนบวกเราก็ดูสิว่ามันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับเราจะเห็นว่า เนาะ A ของเราเนี่ยก็จะต้องมี 2 ทางไม่รับมา 5 ก็จ่ายไป 3 ซึ่งจ่ายไป 3 ง่ายกว่ารับมา 5 ถูกไหมฮะนั้นมันก็เลยจ่ายไป 3 อิเล็กตรอน เมื่อจ่ายไป 3 อิเล็กตรอนเดิมถ้าทุกตัวในโลกเป็นกลาง จ่ายไป 3 อิเล็กตรอนบวก 3 เด่นขึ้นมาทันทีถูกไหมฮะอ่ะ sorry นะครับเอาใหม่เอาใหม่จ่ายไป 3 อิเล็กตรอนเนี่ยเนาะถ้าทุกตัวในโลกเป็นกลางถูกไหมฮะจ่ายไป 3 อิเล็กตรอนบวก 3 เด่นขึ้นมาทันทีเพราะมันเหลือแต่บวกที่มัน เด่นขึ้นมาแล้วถูกไหมเราไม่ได้รับลบเข้ามา แต่เราเอาลบออกไปเอาลบออกไปบวกก็เด่นขึ้น ลบออกไป 3 ก็บวกเด่นขึ้น 3 ดังนั้น A เนี่ยเป็นบวก3นะครับเนาะดังนั้น สารประกอบซัลไฟด์ของเจ้านี่นะครับก็จะเป็นข้อ งองูนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะเป็น A 3บวกกับ S 2ลบถูกไหมฮะ อ่ะ3บวกบวก3บวก2อันนี้คุณไม่ต้องซีเรียสอะไรมากแต่คราวนี้การที่มันจะเกิดสารประกอบเนี่ยหนึ่งเลยคือเราต้องยึดหลักว่าสารประกอบใดๆก็ตาม ถ้ามันเป็นสารประกอบ เราไม่ได้บอกว่ามันเป็นไอออนเนี่ยมันต้องเป็นกลางถูกไหมนั้นการที่คุณเห็นเนี่ย A บวก3 S 2ลบมันรวมกันเป็นกลางไหมก็ไม่ เพราะเราต้องเกิดการทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นกลางนะครับนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดเนี่ยคือไขว้เลยไขว้เลข3มาทางนี้ไขว้เลข2มาทางนี้นะครับจะทำให้มี A อยู่ 2 ตัวและ S อยู่ 3 ตัวนะครับเราก็จะเห็นว่า A คือบวก3นะบวก3มี 2 ตัวรวมกันเป็นบวก6 S เป็นลบ2นะลบ2 3 ตัวรวมกันเป็นลบ6อันนี้เป็นกลางทันที เมื่อเป็นกลางแล้วเราลบไอออนที่ทดไว้ทิ้งดังนั้นข้อนี้ตอบงองูทันที นี่คือสูตรของสารประกอบ A ซัลไฟด์ นะครับเราไขว้เพื่อให้มันเป็นกลางเนี่ยเพราะว่าสารประกอบใดๆก็ตามมันต้องเป็นกลางนะครับ เนาะอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นข้อ 10 ผ่านไปนะครับใช้เวลานานกว่าที่ผมคิดไว้นิดหน่อยนะครับผมอธิบายไปเรื่อยเนาะถ้าใครเข้าใจแล้วก็เร่งความเร็วได้เลย คราวนี้ 11 พิจารณาข้อมูลของสารประกอบไอออนิกต่อไปนี้นะครับสารประกอบไอออนิกที่1เนี่ยนะครับประกอบไปด้วย A บวกนะครับโดยมีจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยนะฮะ ในระดับพลังงานที่ย่อย 3D เนี่ยเป็น0เนาะแล้วก็ แน่นอนคำว่าสารประกอบไอออนิกนะครับมันมาจากคำว่าไอออนอยู่แล้ว แสดงว่ามันเกิดไอออนไอออน interaction กันถูกไหมฮะซึ่ง interaction ในที่นี้ก็ต้องเป็นไอออนบวกกับไอออนลบที่มันดึงดูดกันเนาะนั้นสารประกอบไอออนิกจะต้องประกอบไปด้วยไอออนบวกและไอออนลบเสมอ เมื่อ A เป็นไอออนบวก ตัวไอออนลบในที่นี้ก็คือ GO4 X ลบ ถูกไหมไม่รู้กี่ลบล่ะนะฮะ ซึ่งเขาก็แกล้งๆไปไว้ตรงที่ว่าเขาบอกว่าจำนวนไอออนบวกต่อไอออนลบเป็น3ต่อ1อุ้ยเราใช้ความรู้จากข้อเมื่อกี้เลยตรงที่ว่าปกติแล้วเราไขว้เพื่อเป็นกลางถูกไหมฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะอลูมิเนียม ซัลไฟด์บวก3ลบ2จริงๆข้อเดียวกับเมื่อกี้นั่นแหละมันคือตัว A ใช่ไหมไขว้3ไขว้2มาบวก3 2ตัวเป็นบวก6ลบ3 2 3ลบ2 3ตัวเป็น ลบ6ถูกไหมฮะดังนั้น อันนี้คือสูตรของมันแล้วถ้าเราให้สูตรมาเฉยๆล่ะ เราก็ไขว้ย้อนกลับหาไอออนมันได้ไงใช่ไหมเราไขว้ไปทางนี้เราไขว้ไปทางนี้เรารู้ทันทีเลยว่าอันนี้เป็นบวก3อันนี้เป็นลบ2นั่นเอง ตรงนี้ฟังทันไหมฮะปกติแล้วเวลาเขียนสารประกอบทางเคมีเรามักจะเขียนสารประกอบที่เป็นไอออนบวกก่อนแล้วตามด้วยไอออนลบเนาะแต่บางครั้งมันก็อาจจะมีบ้างแต่อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยเรียนอีกทีหนึ่งนะครับนะแต่โดยทั่วไปไอออนิกไอออนบวกก่อนไอออนลบอยู่แล้วนะครับโดยส่วนใหญ่เลยเนาะอ่ะคราวนี้ เขาให้อะไรมา เขาให้จำนวนไอออนบวกต่อไอออนลบมาแสดงว่าไอ A กับ GO4 เนี่ยจำนวนมันเป็น3ต่อทั้งหมดนี่1ทั้งหมดเป็น1เราไม่ต้องห้อยก็ไม่ต้องเขียนเพราะฉะนั้นอันนี้หมายความว่าทั้งก้อนนี้เป็น1นะครับแสดงว่าอะไรเราค่อยย้อนกลับได้แสดงว่า G เรารู้ทันทีเลยว่า A เนี่ยมันบวก1อยู่แล้วเพราะเรารู้เขาเขียนมาถูกไหมฮะแต่ G เนี่ยเป็น3ลบแน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้นะครับเป็น GO4 3ลบเนาะผมเขียนแยกไว้ก่อนดีกว่านะครับ GO4 3ลบในลักษณะนี้นั่นเองเพราะเราไขว้ย้อนกลับไงบวก1แสดงว่าอันนี้ก็ต้องเป็นลบ3นั่นเองนะครับเนาะหรือว่าเวลาเราเขียนเนี่ยเราก็จะเขียนเป็น3ลบในแบบนี้ นะครับ โอเคคราวนี้สารประกอบไอออนิกที่2เนี่ยนะครับเราบอกว่าเรามี D 3บวกถูกไหมฮะแล้วก็ JO4 Y ลบอ้าวเราไขว้อีกแล้วเรารู้ว่า D เนี่ยเป็นบวก3ถูกไหม JO4 เป็น Y ลบไม่รู้เท่าไหร่แหละแต่เรารู้ว่าอะไรอันนี้อัตราส่วนมันเป็นของไอออนบวกเนาะก็คือเป็น2เพราะ D เป็น2 JO4 ทั้งหมดเป็น3เพราะฉะนั้นไขว้ไปเป็นบวก3ลบ2นั่นเองนะครับดังนั้น JO4 2ลบแน่นอน ตรงนี้คุณดูทันไหมฮะเราไขว้ย้อนทันทีเลยเนาะไขว้ย้อน3ไขว้ย้อน2เป็นไอออนบวก3เป็นไอออนบวก2ตามลำดับนะครับเนาะต่อไปนะครับ ตัวที่3นะฮะ E 2บวกกับ LO4 Z ลบ Z ลบนะครับลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้น E เนี่ยของเราเป็นบวก2ถูกไหมฮะคราวนี้ LO4 เป็นกี่ลบไม่รู้แต่เรารู้ว่าเราไขว้2มาไขว้1ไป เอ้ยโทษทีไขว้1มา <laughs> เป็น1ต่อ2อัตราส่วนเป็นแบบนี้นะฮะผมเบลอแล้วนะครับนั้นเราไขว้ย้อนกลับถูกไหมฮะนั้นไอ้ที่ผมไม่เขียนเนี่ยมันคือเลข1ดังนั้นไขว้กลับเนี่ยเรารู้ทันทีแล้วว่านี่มันคือ y ลบ1 เฮ้ยไม่ใช่ y ลบ1 z คือลบ1นะครับเนาะหรือว่า1ลบนั่นเองหรือว่าเราจะเขียนเป็นลบเฉยๆก็ได้เพราะเราไขว้ปุ๊บเราได้เป็นอัตราส่วน1ต่อ2พอดีดังนั้นเราได้รู้ได้ทันทีว่าอันนี้คือ LOC ลบ1เลข1ไม่เขียนนะครับเนาะอันนี้คือสิ่งที่เรารู้จากโจทย์เนาะแล้วโจทย์บอกอะไรเราอีกบ้างนะครับโดยที่ธาตุ ADE นะครับเนาะเป็นธาตุในคาบที่4นะครับ ก็ไม่มีอะไรถูกไหมฮะและธาตุ GJL นะครับเป็นธาตุในคาบที่3เนาะและไอออนลบทั้ง3เนี่ยเป็นทรงสีหน้าเหมือนกันจริงๆผมก็ จากตรงนี้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นทรงสีหน้าทั้งหมดนะครับนะข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับ ADEGLJ นะครับเนาะ เราก็มาดูกัน เดี๋ยวผมสอนไปถึงเรื่องรูปร่างโมเลกุลแล้วผมจะมาเฉลยนะครับว่าทำไมตรงนี้เป็น tetrahedral ทั้งหมดหรือว่าทรงสีหน้าทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้ขอ เอาไว้เท่านี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเนื้อหามันจะเยอะเกินไปนะครับคราวนี้เนื่องจาก ADE เนี่ยเป็นธาตุในคาบที่4เหมือนกันเราก็ต้องรู้อีกว่า A เนี่ยอยู่หมู่ไหนธาตุในคาบที่4เนี่ยถ้าสมมติยกตัวอย่างเนาะผมยกตัวอย่างเช่นโพแทสเซียมแล้วกันนะครับ มีเลขอะตอมเป็น19จะเรียงตอนได้เป็น2881ถูกไหมฮะหรือว่าถ้าเป็นแบบ subshell ก็คือ 1s2 2s2 2p6 นะครับ 3s2 3p6 4s2 อ๋อโทษทีต้องเป็น cs1 แล้วนะครับรวมกันได้เป็น19พอดีถูกไหมฮะ ซึ่งอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าอยู่หมู่ที่1คาบที่4เราต้องดูตัวที่มันเป็นคาบที่สูงที่สุดถูกไหมฮะถ้ามันมีหลายชั้น4หลายอันเนี่ยก็ค่อยเอามาบวกกันอีกทีแต่ชั้นที่มากที่สุดเป็น4แค่อันเดียวเนี่ยก็ดูอิเล็กตรอนได้เลยเนาะเพราะเวเลนซ์บอกหมู่จำนวนด้านบนคือจำนวนอิเล็กตรอนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอยู่หมู่ที่1คาบที่4นะครับอันนี้คือลักษณะของ เราเรียกว่าการจัดเรียงแบบ subshell ถูกไหมฮะแล้วการที่เราเห็นว่าจริงๆคาบที่4เนี่ยถ้าคุณจำได้มันก็จะมีพวก d block element หรือว่า transition อยู่ใช่ไหมฮะก็คือพวกนี้ถ้าพวกนี้เนี่ยจะลงท้ายด้วย 3d เป็นหลักถูกไหมฮะเช่นผมมีโครเมียม ไม่เอาโครเมียมดีกว่าเดี๋ยวจะสับสนเอาเป็นแมงกานีสละกันตัวที่25นะครับก็จะจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น 1s2 2s2 2p6 นะครับ 3s2 3p6 4s2 3d5 รวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย25พอดีถูกไหมฮะอันนี้เราก็จะเห็นว่า ในกรณีของ คาบที่4เนี่ยมี d orbital อยู่ด้วยซึ่งเป็น 3d นะครับดังนั้นย้อนกลับมาเนาะแล้วก็จะเห็นว่าไอ้เจ้านี่เห็นไหมฮะว่า A ไอออนเนี่ยไม่มีอิเล็กตรอนใน d orbital เลย แสดงว่ายังไงก็ไม่ใช่อยู่แล้วนั้นอะไรล่ะหมู่ไหนล่ะที่จะเป็นไอออนบวก1อะไรล่ะที่จ่ายไปแล้ว1อิเล็กตรอนเสถียรที่สุดก็ต้องเป็นหมู่1ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น A เนี่ยหมู่1แน่นอน อันนี้คุณฟังผมทันเนาะหมู่ที่1นะครับเพราะว่าหมู่ 1 เช่นโพแทสเซียมเนี่ยจ่ายไป 1 ปุ๊บก็คือกลายเป็น 4s0 เนาะ มันก็จะกลายเป็นโพแทสเซียมไอออนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกับหมู่ 8 ก็คือว่ามีชั้นที่ 1 เป็น 2 ชั้นที่ 2 รวมกันไปแล้ว 8 อิเล็กตรอนเห็นไหม2กับ 6 รวมกันเป็น 8 และชั้นที่ 3 รวมกันไปแล้วอีก 8 อิเล็กตรอนเพราะเหมือนหมู่ 8 เป๊ะเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันมีความเสถียรดังนั้นหมู่ 1จ่ายอิเล็กตรอนไป 1 ตัวเสถียรถูกไหมฮะและที่มันเสถียรเนี่ยไม่ใช่เพราะเวเลนซ์มันเป็น 8 นะครับอันนั้นเป็น คำอธิบายตอนท้ายๆแล้วแต่จริงๆเป็นเพราะอิเล็กตรอนในระดับ 3s ออร์บิทัลกับ 3p ออร์บิทัลหรือว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนของมันในที่นี้เนี่ยเพราะว่า 4s มันจ่ายไปแล้วถูกปะนั้นชั้นที่ 3 คือชั้นนอกสุดหลังจากมันจ่ายไปแล้ว ไอ้พวกนี้เนี่ย มันจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเต็มถูกไหมแบบ fulfill นะครับเมื่อมันจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเต็มเนี่ยมันมีความเสถียร S บรรจุได้มากที่สุด 2 P บรรจุได้มากที่สุด 6 D บรรจุได้มากที่สุด 10 และ F บรรจุได้มากที่สุด 14 มันจะเพิ่มขึ้นทีละ 2 2เอ้ยเพิ่มขึ้นทีละ 4 4 4 ตามลำดับนะครับ ดังนั้นนี่จัดเรียงแบบเต็มแล้วมันก็มีความเสถียรนะฮะนั้นหมู่ 1จ่ายไป1อิเล็กตรอนเสถียรทันทีถูกไหมฮะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนั้น A เนี่ยเรารู้ได้เลยว่ามันคือโพแทสเซียมแหละจริงๆแล้วนะครับคราวนี้เรามาดู D กันบ้างโอ้ D นี่น่าสนใจตรงที่ว่า D บวก3เนี่ยอุ๊ยโทษที <laughs> D 3บวกเนี่ยนะฮะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนใน 3D เป็น 6 ถูกไหมฮะ โอเคผมจัดแบบเต็มเนาะเป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 นะครับมันจะเป็น 3d6 ทันที ถูกไหมฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่มันเป็นไอออนบวกคือมันจ่ายอิเล็กตรอนไปแล้ว3อิเล็กตรอนนั้น D ธรรมดาเนี่ยนะฮะคือ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d7 ถามว่าเอ้าแล้ว 4s2 มาจากไหนล่ะเพราะแต่ก่อน 4s เป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนถูกไหมเพราะระดับชั้นพลังงานมากที่สุดนับเป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือชั้นนอกที่สุด ไอ้ตัวนี้เนี่ย เราเขียนตามค่าพลังงานของมันแต่มันไม่ใช่ระดับชั้นพลังงานอย่างเช่นค่าพลังงานของ 3D สูงกว่า 4s แต่ระดับชั้นพลังงาน 4s จริงๆแล้วสูงกว่า 3D นะครับเนาะอ่ะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเวลามันจ่ายอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะจ่ายจาก 4s ไปก่อน 2 แล้วคราวนี้ก็ค่อยมาชั้นถัดมาก็คือ 3D อีก 1 อิเล็กตรอนมันก็เลยกลายเป็น 3d6 นั่นเองนะครับจาก D ไปเป็น d 3บวกเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะ D เนี่ยเรารู้ทันทีเลยว่ามันเป็น ตัวที่เป็น D block ถูกไหมครับเพราะลงท้ายด้วย D นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ D block นะครับซึ่งมันคือตัวที่ 27 นะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ดูไว้ก่อน ซึ่ง พอดูปุ๊บเนี่ยเราตัด choice ข้อไหนได้เลยตัด choice ข้อกอไก่ได้เลยถูกไหมฮะเพราะเขาบอกว่า A D E เป็นธาตุในหมู่หลักหมู่หลักเรามีแค่หมู่ 1A 2A 3A 4A 5A 6A 7A 8A แต่นี่เป็น D block ไม่ใช่ธาตุหมู่หลักตัวที่ 27 เนี่ยของเราคืออะไรเอ่ยคือ โคบอลต์ถูกไหมฮะ อยู่ผมก็ลืมชื่อขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ 27 เป็น transition เมื่อมันเป็น transition เนี่ย มันไม่ใช่ธาตุหมู่หลักอยู่แล้ว ข้อนี้ก็เลยผิดนะครับในข้อแรกเนาะ แต่เขาถามว่าได้ถูกนะ ใครตอบใครกาข้อนี้นี่ตีมือนะ ห้ามนะ <laughs> อ่ะ คราวนี้นะครับธาตุ GJL นะครับ อยู่ในหมู่ 16 15 14 ตามลำดับเห็นไหมเขาใช้ระบบ 18 หมู่กันหมดแล้วนะครับ ดังนั้นใครใช้หมู่ 1 ถึงหมู่ 8 อยู่เนี่ยมันอาจจะพูดได้นะครับ แต่เราก็พยายามฝึกให้ชินกับหมู่ 1 ถึงหมู่ 18 ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ต้องมาดูกันโดยที่เรารู้ว่าอะไรเอ่ย GJL เกิดอะไรขึ้น GJL เนี่ยเป็นไอออนเป็นธาตุในคาบที่ 3 ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นไอออนลบที่เรารู้จักเนี่ยแน่นอนมีอะไรบ้าง มีที่มันเป็นก้อนๆเนาะ มีไนเตรตถูกไหมฮะ มีคาร์บอเนตนะครับ มีซัลเฟตเนาะ มีฟอสเฟต อันนี้คือสิ่งที่เราควรรู้จักนะ มีคลอเรตนะครับ มีเปอร์คลอเรตอ่ะ มีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายถูกไหมแต่สิ่งสำคัญเลยคือ 3 ตัวนี้ 4 ตัวนี้นะครับซัลเฟอร์ ฟอสฟอรัส คลอรีน อยู่คาบที่ 3 ทั้งหมด ถ้าไม่เชื่อไปเปิดตารางธาตุหรือไม่คุณก็จัดเรียงอิเล็กตรอนดูนะครับซัลเฟอร์ ฟอสฟอรัส คลอรีน อยู่คาบที่ 3 ทั้งหมดน่าสนใจและแสดงว่าเราสามารถทราบได้แล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยอยู่หมู่ไหนบ้าง ถูกไหมฮะ ซึ่งอะไรล่ะที่เป็น O4 และ 3 ลบแน่นอน มันคือ PO4 3 ลบหรือว่าฟอสเฟตนั่นเองนะครับ การเป็นอนุมูลกลุ่มเนี่ย อันนี้ไอออนลบที่มันเป็นก้อนๆอย่างนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นธาตุเดี่ยวๆเนาะ ถ้าสมมติเป็นธาตุก้อนๆที่เป็นอนุมูลกลุ่มแบบนี้ เราจะลงท้ายด้วยคำว่าเอตนะครับ ดังนั้นฟอสฟอรัสเป็นฟอสเฟตนะครับ เนาะ ฟอสเฟตนะครับ คราวนี้อะไรล่ะที่เป็น O4 และ2ลบ ก็ SO4 2ลบซัลเฟอร์เป็นซัลเฟตนะครับ และคราวนี้อะไรล่ะที่ O4 แล้วลบ1ก็เปอร์คลอเรตก็คือ ClO4 ลบ1คลอรีนกลายเป็นคลอเรต อันนี้ O เยอะหน่อยก็เป็นเปอร์คลอเรตนั่นเองนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นระบบการอ่านชื่ออีกแบบหนึ่งนะครับเนาะนั้นเรารู้แล้วว่าตัวนี้คือฟอสเฟตซัลเฟตเปอร์คลอเรตถูกไหมฮะ ดังนั้น G ของเราคืออยู่หมู่ที่ 15 ถูกไหมฮะ เดิมมันคือหมู่ 5A ไนโตรเจนฟอสฟอรัสใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้ต้องเป็นหมู่ 15 แล้ว เพราะเรานับ D บล็อกอีก 10 ช่องด้วยกัน ถูกไหมฮะ J ก็คือหมู่ 16 ถูกไหมฮะ แล้ว L ก็คือหมู่ 17 ดังนั้นเห็นปุ๊บกากบาทได้ทันที กาทิ้งได้เลย อันนี้ไม่ใช่ ถูกไหมฮะ ต่อไปสารประกอบไอออนิกระหว่าง E และ L นะครับ มีสูตรเป็น EL2 นะครับ เราดูเลย E คืออะไร E คือ E 2บวก ถูกไหมฮะ L ของเราคือคลอรีน ถูกไหมฮะ ซึ่งคลอรีนในที่นี้เป็นคลอรีนที่เป็นไอออนลบ ถูกไหมฮะ อันนี้ฟังทันไหมนั้น E คลอรีนเนี่ยนึกภาพไอออนิกต้องเกิดจากไอออนบวกกับไอออนลบถูกปะซึ่งคลอรีนธรรมดาเนี่ยมันเป็นธาตุแต่การเป็นไอออนเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันจะรับหรือมันจ่ายอิเล็กตรอน ซึ่งคลอรีนมีเลขอะตอมเป็น 17 จัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น 2 8 7 รับมา 1 ครบ 8 มันเลยเป็นคลอไรด์ทันไหมฮะนั้นผมเลยสามารถเขียนคลอไรด์ตรงนี้ได้เลยเนาะ E 2บวกกับคลอไรด์ขึ้นมาปุ๊บเราต้องไขว้ประจุไขว้2ไขว้1เพราะมีลักษณะสูตรเป็น ECl 2 ทันที หรือในที่นี้ก็คือเป็น EL 2 ทันทีข้อนี้ตอบข้อ 3 จบ ตรงนี้ฟังทันไหมฮะ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาเช็คข้อต่อไปก็คือข้ององูกันบ้าง สารประกอบไอออนิกระหว่าง A กับตัวอะไรเอ่ย ตัว G นะครับเนาะซึ่งตัว G เนี่ยคือฟอสเฟตถูกไหมฮะ ฟอสเฟตคือโทษทีตัว G เนี่ยคือฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสเนี่ยคือเลขอะตอมเป็น 15 เนาะจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น 285 นะครับ ดังนั้นรับมา 3 ครบ 8 มันเลยเป็นฟอส P 3ลบตัวนี้นะครับเนาะอ่ะซึ่งคราวนี้เราก็มาดูกันเป็น A G ถูกไหมฮะ A อยู่หมู่ 1 เป็นประจุบวก 1 ฟอสฟอรัสนะครับ เป็น 3 ลบไขว้3ไขว้1เพราะฉะนั้นอันนี้ยังไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อคอควายนั่นเองนะครับ